เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลุ่มฟูบุกี้ทุกคนรวมพลครับ อย่าลืมเติมเลือดให้ยานแล้วก็หกโมงเย็นเนี่ยมายิงยานกันด้วย เราต้องเอาที่หนึ่งในกิจกรรมยิงยานเว้ยกลุ่มฟูบุกี้
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพ จัดไปดีแบบบั้มบั้มคือลือ คิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่องที่แปดในเกม One Punch Man The Strongest ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้เนี่ยพี่มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ขนโน้ตบุ๊กมาด้วยเพื่อที่จะได้ทำคลิป แล้วก็วันนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมที่มาตามนัดนะวันที่เจ็ดที่เซิร์ฟเวอร์เปิดนะ แล้วก็เป็นวันที่แปดนะที่เราทำคลิปนะ สับสนไหมวันที่เจ็ดก็คือมันครบรอบเจ็ดวันแล้วนะฮะตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วจนถึงวันศุกร์เนาะวันนี้ก็เป็นวันที่แปดก็เลยมีกิจกรรมที่เข้ามานะครับ นั่นก็คือจรวดผจญภัยจักรวาลโฮโลแกรมนะครับที่ เราอยากได้ Super Android Dark Child SSR บวกในกิจกรรมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาแนะนำว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไงกันอีกทีหนึ่งแล้วกันในคลิปนี้นี่แหละนะครับ แต่ก็มีอะไรที่มันผิดคาดไปอย่างหนึ่งก็คือเราเห็นภาพหลุดว่ากาโร่กิจกรรมกาโร่นะครับที่จะมาแทนบาคุโกเนี่ยมันจะมาใช่ไหมแล้วมันก็จะให้หินฮีโร่หรือว่าหินปีศาจให้เราเลือกว่าเราจะเล่นอะไร ปรากฏว่าไม่เป็นแบบนั้นครับ บาคุโกยังคงอยู่แล้วกลับมาอีกเช่นเคยนั่นหมายความว่าเราจะได้แค่หินปีศาจเท่านั้นสี่ก้อนนะครับได้จากนี้สองก้อนแล้วก็จากรางวัลร้านค้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรอีกสองก้อน ให้เรากดซื้อนะก็สำหรับทำลูกแก้ว เอส เอส อาร์ บวกปีศาจนั่นแหละทีนี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นแล้วครับว่าทีเนี้ยหินฮีโร่ไม่พอแฮะ หินฮีโร่ตอนนี้เราได้รับการแจกมาแล้วสองอันเนาะได้มาจากกิจกรรมห้าปีที่เราเลือกรับรางวัลแล้วก็ฮีโร่ X ปีศาจครับทำให้มีอยู่สองอันนอกจากนั้นยังมีกล่องสำหรับเลือกครับเวลาเราเปิดสองร้อยยี่สิบแดงเนี่ยมีอยู่อีกหนึ่งกล่องจากนั้นเอ่อเรารอลุ้นอีกอันหนึ่งที่นี่ครับล็อกอินมือใหม่สัปดาห์ที่สองก็มาตามนัดเหมือนกันเป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้เลยว่าวันสุดท้ายเนี่ยวันที่เจ็ดเนี่ยจะได้หินของฮีโร่แล้วก็อัศวินกับเพื่อนล่างหนึ่งนะครับแล้วก็พรุ่งนี้มีตั๋วม่วงด้วยแฮะได้สุ่มม่วงกันอีกแล้วม่วงตอนนี้พี่มีห้าสิบเจ็ดใบคือเกือบการันตีแล้วอะนี่คือมันแจกเยอะมากเลยนะเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ๆตอนนี้มันทำให้พี่สามารถทำตัวฮีโร่ได้แค่ตัวเดียว ต้องเลือกครับระหว่าง Super Android Dark Child กับอัศวินขับเคลื่อน SSR บวกที่เราเตรียมเอาไว้ ก็ไปซาวเสียงจากน้องในช่องว่าพี่ควรจะเอาอะไรดีนะถ้าเอาอัศวินขับเคลื่อน SSR บวกแน่นอนว่ามันเอาเข้าทีมไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีตัว UR อยู่ในทีมแต่ประโยชน์ของมันก็คือมันจะทำให้ตัว UR มี status เพิ่มมากขึ้นโจมตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือดเพิ่มขึ้น ห้าสิบ วิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเพิ่มขึ้น ห้าสิบ ก็อึดขึ้นนั่นเองนะนั่นคือข้อดีนะครับเออมันคุ้มกันไหม กับการทำ SSR บวกแล้วมาใส่นี้ โอเค เอาเป็นตัว core ของทีมสองก็ได้ ถูกไหม แต่ในอีกกรณีหนึ่งถ้าเอา Super Android ดักชาย SSR บวก นั่นหมายความว่าเราจะเอามันเข้าทีมได้ทันที แล้วก็มันมีอาวุธสามดาวด้วยนะครับ มันสามารถเพิ่มเลือดให้กับทีมได้ เพราะว่ามี passive ถ้าเกิดออก ulti มาก็เพิ่มเลือดให้กับทีมได้อีก นั่นคือข้อดี แต่ปัญหาก็คือเราไม่รู้ว่าตัวมันเองอ่ะจะได้ใช้ประโยชน์ทันไหม มันจะโดนตัว UR ปาดตายหรือเปล่า โอเค มันคือ SSR บวกที่เจ๋งที่สุดในตอนนั้นก็ว่าได้ เพราะว่าอึดมาก แล้วก็ buff ได้ดีมาก แต่ตอนนี้ UR มันตีแรงมากครับ จนเราไม่รู้ว่ามันยืนอยู่ไหม พี่ก็ทักเสียเต้ไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเสียเต้จะเอาดักชายตอนไหนนะครับ อยากจะลอง damage เราจะได้เลือกว่าเราจะเอา SSR บวกนะฮะระหว่างดักชายหรือว่าอัศวินขับรถดีกว่ากัน มาอัปเดตกันก่อนแล้วกันครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่ในอันดับที่ สิบหก ของซาวาพลังรบอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบห้า อันดับหนึ่งของเสียเต้นี่ห้าไปแล้วนะครับเอ่อห้าปีนะ <laughs> แล้วก็ห้าปีแล้วก็พลังล้านนะคารุมะอยู่ที่สอง หกแสนนั่นแหละเราตามไปค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับโหเติมกันหนักจริงสองคนนี้นี่สุดๆครับ ส่วนเลเวลเนี่ยวันนี้น่าจะจบประมาณห้าสิบสี่ปลายๆไม่ห้าสิบห้านะ ก็อยากห้าสิบห้าวันนี้แต่ทำไม่ได้จริงนะดูแล้วไม่น่าถึง ถ้าห้าสิบห้าเนี่ยมันจะปลดล็อกดาวม่วง ก็จะทำให้ status ไปไกลมากกว่านี้ พี่อาจจะแตะหกแสนก็ได้ ถ้าเกิดว่าพี่ไปเลเวลห้าสิบห้าเพราะว่าคารุมะเนี่ยหกแสนได้แล้วเห็นปะเพราะว่าเขาเลเวลห้าสิบห้าแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับสำหรับกงล้อวันนี้อีกเช่นเคยสายซิ่งอย่างเราของทองล้วนๆเปิดจนกว่าจะมีดันของทองมาให้เราลง ก็ตอนนี้มีสิบสามและวันพรุ่งนี้ก็ได้ประสานของทองเพิ่มอีกอันครับสำหรับช็อกโกแลตครับช็อกโกแลตเนี่ยวันนี้กดไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองครั้ง แต่ดูนะถ้าเกิดว่ามันใกล้ห้าสิบห้าจริงเนี่ยอาจจะกดถึงสองร้อยห้าสิบสองครั้งนะครับส่วนกระป๋องม่วงกดไปสี่เลย กดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะเพื่อที่จะให้ได้กระป๋องม่วงเยอะที่สุดครับตอนนี้เรามี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กระป๋องม่วงนะฮะอ่ะแล้วก็มาอัปเดตกิจกรรมที่มันเข้ามากันว่ามีอะไรบ้างบาคุโกเข้ามาแล้วใช่ไหมมีวงล้อปลุกตื่นครับที่จะให้ตัว UR นะ จี สี่ ซูริลโบรอสนะจะบอกว่าให้ก็ไม่ได้นะต้องซื้อมูลค่ามันเหรอ หก เค ไปเมื่อก่อนเคยโดน หก เค แต่เดี๋ยวนี้บางคนบอกว่า สอง สาม เค ก็ได้แล้วครับลองลองหมุนกันแล้วกันนะถ้าใครอยากได้นะครับถามว่าเอาตัวอะไรเหรอเอ่อซูริวเนี่ยอยู่ใน support อยู่แล้วนะครับถ้าแนะนำเนี่ยเอาโบรอสมาเป็น core เพราะว่าเราไม่มี core ดีๆใช้กันใช่ไหมตอนเนี้ยพี่ไม่ไม่สนใจอันนี้นะครับเก็บไว้พักไว้แล้วก็มี support มาวันนี้ครับวันที่แปดที่เซิร์ฟเวอร์เปิดเหมือนกันนั่นคือ support ของซีริวพี่ก็ต้องจัดอยู่แล้วจัดไปที่แบบเบิ่มๆคือครับซึ่ง support เนี่ยเวลาเราเติม support เนี่ยจะมีอยู่สองราคา สามแสี่เก้า กับ แปดสามเก้า ถ้าเติมขั้นเทพเนี่ย แปดสามเก้า จะเสียแค่ หกร้อย หน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเติมเป็น สามสี่เก้า ก็เสียแค่ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ แต่ถ้าเติมเท่านี้มันจะไม่สามารถไปถึงตัวซูริวที่ level support สองร้อย ได้ จำเป็นต้องอัดเพิ่ม และต้องอัดด้วยแบงค์เขียว ซึ่งแบงค์เขียวเรามีเยอะอยู่แล้ว ขั้นเทพแถมทุกแพ็คอยู่แล้วแบงค์เขียว เพราะฉะนั้นเนี่ยจัดอันนี้แบบเบิ่มๆคือลือไปเลยครับ เราค่อยเก็บไปทีละเลเวลนะ พี่เอาอันนี้อันสามสี่เก้านะครับ ได้เรียบร้อยเป็น support support ก็ปลด ของรางวัลแถวล่าง ซึ่งต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลย มีทั้งที่ใช้ใน real time นะ มีทั้ง ของทองหรือเปล่าอ่าชิ้นส่วนของทองเนี่ยเจ๋งนะครับ แล้วก็เก็บสะสมตามเลเวลไปอ่าพี่อยากแนะนำว่าให้ปลด support ตั้งแต่วันแรก เพราะว่าเวลาปลด support วันแรกมันจะมี quest พิเศษสำหรับพวก support เข้ามาทำให้เลเวลมันไปไวมากขึ้น ถ้าเราไม่ทำเราไม่ได้ปลด support quest มันก็จะน้อย กว่าจะขึ้นแต่ละเลเวลมันนานนะครับ ก็อ่ะ อันเนี้ยประมาณเดือนครึ่งน่าจะได้ ซึ่งมันจะไปเดือนหน้านะครับ วันที่สิบเจ็ด กรกฎาคม เพราะงั้นเนี่ยอาจจะไม่ทันนะ อาจจะไม่ทัน แล้วก็ต้องอัดนี่เพิ่ม อัดแบงค์เขียว แบงค์เขียวมีพออยู่แล้ว และเวลาเราซื้อเลเวลเนี่ย มันมีแพ็ค แพ็คนี้อยู่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบงค์เขียว ได้ สี่สิบ เลเวล เรามี สามร้อย แบงค์เขียว เราทำได้ แปดสิบ เลเวลเลย นะ ทำได้อยู่แล้ว กดไว้ก่อนก็ได้เนี่ย ซื้อเลเวลรอเลย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องซื้ออยู่แล้ว ซื้อได้สองครั้ง กดไปสักครั้งหนึ่ง ยืนยัน บอม ซื้อเลเวลครับ เด้งขึ้นมาเลเวล สี่สิบแปด แล้วก็ปลดล็อกของ นี่ จะได้เอาของมาอัพตัวด้วย มีตั๋วแดง ตั๋วม่วงนะ มีของทอง เดี๋ยวดูดิว่าของทองเราจะได้กี่เศษ รับทั้งหมดก่อน อาจจะประสานได้เลยนะครับเนี่ย เปิดมาปั๊ม ได้อะไร กิจกรรมมาเยอะครับวันนี้ เปิดครบรอบหนึ่งสัปดาห์ แต่หลังจากนี้กิจกรรมไม่เหลืออะไรแล้ว หลังจากนี้กิจกรรมมันจะไม่ยอมมาแล้ว แล้วพี่ลองก่อนของทองเปิดได้ไหม เปิดได้ตอนเลเวลหกสิบแฮะ รอไปก่อนนะ ถือว่าได้รุ้นได้รุ้นนะ เก็บไว้ครับ นอกจากนี้กิจกรรมที่มาในวันนี้ก็คืออันนี้แหละครับ จะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ มาดูของรางวัลกันก่อน ว่าเราจะได้อะไรจากกิจกรรมนี้มาที่ วัสดุผจญภัยนะครับ จะมีอยู่สองหน้า มันจะใช้ตั๋วสีฟ้าๆเนี่ยในการแลกหน้าหนึ่ง อีกหน้าหนึ่งเป็นตั๋วสีทองก็ได้จากการเล่นกิจกรรมนี้เหมือนกัน มาดูสิ่งที่น่าสนใจในตั๋วฟ้า นั่นก็คือลูกแก้วของซูเปอร์ดอยดักชายมูลค่า เจ็ดพัน ดูเหมือนเยอะนะฮะ เจ็ดพัน ตั๋วแต่ไม่เยอะ หาได้ง่ายกว่านั้นนะครับ แต่ แต่ว่าเราต้องเสียเพชรเยอะนิดหน่อยนะ ก็สิ่งน่าสนใจอย่างนึงก็คือ ตราที่ใช้กับฮีโร่คลาส S นะครับ อย่างดาร์กชายนี่แหละนะครับ แล้วก็พวกตัวแบงค์ ตัวอาวุธตัวดำนะครับ กรอบหนึ่งร้อยเนี่ยถูกมากเลยนะ นี่คือของรางวัลที่เราเล็งไว้ว่าจะเอานะ ในส่วนของอันนี้ ในส่วนของตั๋วทองเนี่ย ก็มีของรางวัลที่ไว้สำหรับอัพตัวมีคอ มีพวกแบบการ์ดไล่โจมตีอ่ะไอ้ที่อยู่ในการ์ด buff อ่ะนะฮะแล้วก็มีการ์ดอัพดาวที่น่าสนใจอันนี้สามารถรีรางวัลได้ refresh ได้วันละสองครั้งเพื่อเพื่อกดซื้อของนะฮะเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าของของรางวัลที่เราต้องการในกิจตั๋วม่วงก็คือตั๋วสีทองกับตั๋วสีฟ้าสองอย่างนี้ให้โฟกัสในสองอย่างนี้มาดูกันว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างมาที่คู่มือการผจญภัยครับเนี่ยฮะด้านด้านซ้ายเนี่ยฮะกดเข้ามาปั๊บ อันนี้เป็น quest ประจำวันว่าเราเนี่ยจะทำ quest อะไรนะทำได้สาม quest นะในวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับใช้กำลังหนึ่ง หนึ่งร้อยแต้มนะก็คือกระป๋องม่วง ร้านปาร์ตี้ลื่นเริงสามครั้งร้านปาร์ตี้เนี่ยจะอยู่ในกิจกรรมนี้นะใช้ตั๋วอัญเชิญพิเศษสองใบก็คือไปอัญเชิญตั๋วแดงข้างนอกนะฮะอันนี้คือ quest วันแรกเมื่อทำเสร็จสาม quest นี้แล้วเราจะได้กำไล วี ไอ พี สีฟ้าแล้วก็ตั๋วเหลืองที่เราให้โฟกัสไว้นะตั๋วเหลืองนะครับจากนั้นเนี่ย quest มันก็จะมีสิบสองวันนะฮะวันที่สองมันก็ปลดล็อกหน้านี้มันจะดูล่วงหน้าได้วันพรุ่งนี้เราจะได้อะไรวันนี้เราทำหน้าแรกก่อนเราก็ไปอัญเชิญพิเศษเลยแล้วกันนะอัญเชิญพิเศษเนี่ยขออัญเชิญห้าใบนะครับเพราะว่ามันจะได้เสร็จ quest ของไอ้ทำเค้กด้วยทำเค้กเนี่ยมันมันล็อกว่าอัญเชิญวันละห้าใบเพื่อได้กระป๋องนมมาเปิดจะรั่วให้อย่างน้อยกระป๋องนมในกลุ่มโจรสลัดเกียโรสเกียโรถามว่าทำไมไม่กดสิบไปเลยเพราะเราต้องเก็บตั๋วแดงไว้ให้เยอะที่สุดเพื่อทำ quest ในแต่ละวัน ถ้ากดสิบในตั๋วแดงไม่มีทำ quest ก็จบอดได้กระป๋องนมนะเปิดสองละ ขอเปิดห้านะ ไซตามะเห็นอุกกาบาตดังนั้นก็มาแล้วขอต่อยอุกกาบาตเปิดสามไม่มี SSR มาให้ยนโฉมจริงเหรอขอ SSR ตัวใหม่หน่อยได้ไหมอย่าลืมนะคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าพี่เอาตัวอะไรดีเอ่อระหว่างดักชาย SSR บวกกับอัศวินขับเคลื่อน SSR บวกนะครับขอฟังแนวคิดด้วยว่าเหตุผลอะไรถึงควรเอาตัวนั้นๆคอมเมนต์มาเลย โหสับสนจริงๆว่าจะเอาอะไร ใบที่ห้าปั๊มเกลือเละเทะเจ็ดในใกล้โบ๊ะตามคาดนะห้าใบเรียบร้อยงั้นเราก็เสร็จ quest เค้กเนี่ยเสร็จ quest เห็นปะได้กระป๋องนมต้องทำทุกวัน ระยะเวลาอีกสิบวันเนี่ยห้าสิบตั๋วเออเต็มเตรียมไว้เลย แล้วก็เนี่ยฮะ quest มันก็สำเร็จละเราก็ได้ไอ้นี่มาไอ้นี่ถามไว้ใช้อะไรเนี่ยพลังงานยานมันจะเป็นกิตตียานที่อยู่ในตั๋วม่วงนี่แหละ แล้วเราก็ต้องอัพยานให้มันแบบมี เอช พี มีป้องกันอะไรเยอะขึ้นด้วยไอ้พลังเนี้ยนะฮะแล้วก็นี่โฟกัสนี่เลยฮะ ตั๋วสีฟ้า นะครับตั๋วทองตั๋วฟ้าเท่านั้นสองอันนี้นะทำ quest ได้ครบเราก็จะได้ของรางวัลทีนี้มาดูกันต่อว่าไปดูอะไรไปดูที่ปาร์ตี้ ล้ำยุคคือนี่แหละเวลาเราร่วมปาร์ตี้เนี่ยมันก็จะให้ของนะครับมีส่วนสำคัญอยู่สี่ส่วนสามส่วนเนาะจัดปาร์ตี้ เวลาจัดปาร์ตี้เนี่ยมันจะใช้แหวน Rich Band วี วี ไอ พี นี่คือหายากหน่อยนะฮะกับปาร์ตี้รื่นเริงก็คือแพ็ค วี ไอ พี ที่เราได้จากการการทำ quest ประจำวันเมื่อกี้นะครับสามอันนะเราจะได้แพ็คไอ้ วี ไอ พี ไอ้สีฟ้ามาก็สามารถจัดปาร์ตี้ได้ซึ่ง จัดปาร์ตี้แล้วเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในปาร์ตี้สุดมันตรงนี้ครับ ปาร์ตี้ของเราเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้อันนี้ปาร์ตี้ทั้งหมดคือปาร์ตี้ของผู้อื่น เวลาเราจะเข้าร่วมเราจำเป็นต้องเสียเพชรห้าสิบ ย้ำว่าต้องเสียเพชรห้าสิบครับแต่สิ่งที่ได้มามันคุ้มค่ามากๆนะฮะถามว่าอะไรนะครับก็เราสามารถเข้าร่วมได้เรื่อยๆเลยสูงสุดเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบปาร์ตี้ต่อวัน อ่าแล้วพี่ลองเสียนะห้าสิบเพชรอันนี้เป็นปาร์ตี้ของคนอื่นปั๊ม ได้หนึ่งร้อย ตั๋วเทานะหนึ่งร้อยตั๋วเทาได้มา เสียห้าสิบเพชรนั่นหมายว่าครึ่งต่อครึ่ง Super Android Dark Chai มันราคา เจ็ดพัน ตั๋วเทาถ้าคิดแบบเล่นๆคิดแบบง่ายๆแบบไม่เอาจากกิจกรรมอื่นแล้วอะส่วนอื่นแล้วอะเราต้องใช้เพชร สามพันห้าร้อย เพชร ใช้เพชร สามพันห้าร้อย เพื่อเปิดตั๋วแล้วมาแลก Super Android Dark Chai เพชรเรามีอยู่แล้วนะแต่อันนี้พูดไว้ในกรณีที่ไม่มีด้านอื่นเลยนะครับอ่ะไปดูกันต่อนะครับอันนี้คือปาร์ตี้ นะกดได้วันหนึ่งยี่สิบครั้ง ปาร์ตี้สุดพิเศษนี่ห้าครั้งสุดพิเศษยังไม่มีใครทำเลยนะ สุดพิเศษมันจะเป็นอันไหนวะแต่ว่าเรามาจอยได้เรื่อยมีเวลาจำกัดนะครับของแต่ละคนเนี่ยที่มันรับถอยหลังอยู่กดไปแล้วกันนะ กดไปเรื่อยๆได้หนึ่งร้อยเนี่ยหนึ่งร้อยเนี่ยกดจนกว่าจะครบยี่สิบก็ได้นะครับอันนี้แผนหนึ่งนะไปดูกันต่อมีอะไรบ้าง อันนี้ ทดลองอันนี้มันโชว์อันดับเฉยๆว่าเราได้อันดับเท่าไหร่ในการทำปาร์ตี้อันดับหนึ่งเป็นคนทดลองเล่นมันคือใครวะเนี่ยอยู่เซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับกิจกรรมนี้รวมเซิร์ฟเวอร์ข้างๆไปด้วยหกสี่ห้าเปิดก่อนเรานะอาจารย์น็อตเหรออาจารย์น็อตน่าจะอยู่ในนี้นะครับทีนี้มาดูรางวัล รางวัลนะฮะในการทำกิจกรรมปาร์ตี้เนี่ยมันก็จะมีไล่เรียงตามนี้นะครับที่หนึ่งที่สองที่สามได้กรอบเนาะแล้วก็ได้เศษหินอัปรูนยังมีอีกไม่มีแค่นี้นะกดย้อนมาไปหน้าแรกนี้ คำนวณกลยุทธ์ คำนวณกลยุทธ์เป็นการตีบอสครับซึ่งก็แบ่งเป็นสองระดับเหมือนกันบอสขั้นที่สองเนี่ยเข้าร่วมระดับปกติจะปลดล็อกนะระดับปกติคือไออันทั่วไปเนี่ยนะเวลาเราตีเนี่ยเราใช้กระป๋องม่วงในการตีครับ ใช้กระป๋องม่วงในการท้าสู้เมื่อวานไปลองมันเป็นโบลอสทำไมวันนี้มันเป็นเกริวกันซุปเดี๋ยวขอลองก่อนนะครับ เอาทีมมาสู้กับเกริวไก่แจ้จัดชนะเฉย แล้วเราก็จะได้เนี่ยไอของอัพยานครับกับของโจมตียาน อัพยานก็คือทำให้ยานเราอึดขึ้นโจมตียานก็คือไว้โจมตียานฝ่ายตรงข้าม อ่ะโอเคถูกต้องพอผ่านด่านครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะสามารถใช้กระป๋องม่วงในการลงแล้วก็เอ่อได้ของรางวัลไปนะครับกล่องม่วงเนี่ยเอามาใช้กับในนี้เพื่อเอาไปตียานเป็นทางอ้อมในการได้ไอ้พวกตั๋วทองหรือว่าตั๋วเทามา แล้วพี่ตีด่านยากไปเลย นี่เรามีขับเคลื่อนเรากลัวอะไรล่ะขับเคลื่อนนี่ฟันทะลุทะลวงหมดโอ้โหได้อัพยานมาหนึ่งร้อยสิบกระสุนหกกระสุนน้อยไปนะเนี่ยแล้วเอาป่องม่วงลงเลยปั๊ม ได้กระสุนรัวๆลงมีเท่าไหร่ก็ลงเท่านั้นนะกระป๋องม่วงอ่ะเนี่ยได้ได้กำไร วี ไอ พี มาด้วยบางส่วนไว้จัดปาร์ตี้ จัดปาร์ตี้ก็ได้พวกไอ้ตั๋วมาเหมือนกันครับกดไปเรื่อยๆฮะจนกว่าตั๋วม่วงเราจะหมดเลยกิจนี้อ่ะกดคร่าวๆให้ดูก่อนเมื่อกี้กดไปเยอะแล้วครับตอนนี้มีกระสุนอยู่ สองพันห้าร้อย ไม่ใช่กระสุนไอ้อัพยาน สองพันห้าร้อย และส่วนกระสุนเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่ wristband วี ไอ พี มีสี่อันไปย้อนดูอันนี้ก่อนครับจัดปาร์ตี้จัดปาร์ตี้เนี่ยมันสามารถจัดปาร์ตี้รื่นเริงโดยใช้ wristband วี ไอ พี เรามีสี่อันใช่ไหมเรากดจัดไปเลยปั๊มจัดปาร์ตี้สำเร็จ มันก็จะมาอยู่ด้านปาร์ตี้ของเราครับสามารถเชิญคนอื่นมาร่วมได้นะถือว่าช่วยเพื่อนมนุษย์นะครับแล้วก็มาครับส่วนสำคัญของกิจป่องม่วงอันนี้ซึ่งอาจจะซับซ้อนพอสมควรนั่นก็คือกิจตียานสงครามอวกาศเป็นการต่อสู้ระหว่างกิลต่อกิลนะกลุ่มฟุกกี้ของเราต้องเจอกับเซิร์ฟเวอร์หกสี่ห้าซึ่งไม่ยอมอยู่แล้วยานอวกาศ มาแล้วนะครับก็เอ่อมันจะมีช่วงเวลาเล่นในแต่ละวันคือมันจะรีทุกวันนะครับช่วงเวลาตีห้าหรือว่าตีสี่ของบ้านเราเนี่ยจะเป็นการเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมคืออะไรก็คือเราเอาไอ้หลอดเมื่อกี้ มาอัพยาน ไอ้หลอดที่เรามีไว้เนี่ยเห็นปะไอ้หลอดเนี้ยที่เราได้จากกิจกรรมอะมาอัพเลือดของยานให้ยานของกิวเราอะอึดมากยิ่งขึ้นอัพอัพ เอช พี ของยานของเราให้มันเยอะครับเวลาฝ่ายตรงข้ามมาตีเนี่ยมันจะได้มันจะได้เอ่ออึดๆนะครับ เราจะได้ชนะนะมันจะได้ตายยากแล้วก็การอัพแบบเนี้ยทั้งโจมตีทั้งป้องกันเนี่ยมันมันมีรางวัลส่วนตัวด้วยนะไม่ใช่แค่รางวัลกิลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้ามาเล่นนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มฟูบุกี้ต้องเล่นนะบังคับ บังคับกิจนี้ ครบยังเนี่ยบอมเหลือร้อยกว่าอันบอมอ่ะหมดแล้วเราทำให้ได้เลือดแค่นี้แหละเด้งขึ้นมาหกแสนครับเลือดของยานก็เอ่อนี่คือการเตรียมความพร้อม ดูรางวัลก่อนความคืบหน้ารางวัลก็คือนี่ครับอันนี้คือเป็น quest โดยรวมที่รับของรางวัลก็จะได้อันนี้ เป็นรางวัลที่ปลดล็อกได้ครั้งเดียวนะ ได้ตั๋วทองได้อาวุธอันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ยไอเทมผจญภัยท่องอวกาศสามารถฟื้นฟู เอช พี หนึ่งพัน ให้กับยานอวกาศกดใช้หนึ่งชิ้นเพื่อรับคะแนนส่วนตัวหนึ่งร้อยแต้มเป็นคะแนนส่วนตัวนะครับทีนี้เราอัพไปเรื่อยๆครับจนถึงประมาณหกโมงเย็นและพอหกโมงเย็นเนี่ยมันจะเป็นช่วงต่อสู้แล้วช่วงต่อสู้เป็นช่วงที่เราต้องใช้อาวุธเนี่ย จรวดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสองอันเนี่ยยิงยานนะครับแต่ลองมาดูกันตอนหนึ่งทุ่มว่าจะสู้กันยังไงแต่เตรียมกระสุนไว้เยอะๆแล้วกันแล้วก็จะสรุปผลการต่อสู้เนี่ยหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นหรือประมาณหนึ่งทุ่มเพราะฉะนั้นตอนนี้จะมีกิจทุกวันเลยนะจนกว่านี้จะไปนะครับหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มกลุ่มฟูบุกี้มาสู้กันด้วยใน guild war ย่อมๆนะฮะทีนี้เนี่ย เราต้อง กำหนดทีมโจมตีกับป้องกันด้วยตามช่องนะพี่ยังไม่เคยสู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับตัวละครทีมป้องกันเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีได้ครับหลังจากเริ่มเกมแล้วนะครับไว้สำหรับป้องกันอย่างเดียวผู้เล่นที่เข้าร่วมเกมหลังหนึ่งสามารถเข้าร่วมโจมตีได้แต่จะเข้าร่วมป้องกันไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยเราต้องเซตตัวป้องกันไว้ก่อนเลย ว่าจะเอาอะไรเป็นตัวป้องกันเพื่อจะเอาไปบู๊เราไม่รู้หรอกนะว่าบู๊แบบไหนเนี่ยแค่นี้พออันนี้ทีมบุกพี่ทีมรับจะหนาแน่นหน่อยบางส่วนนะไม่เน้นรับเขาเขาเรียกว่าเน้นรุกนะจัดทีมไว้แบบนี้ก็เดี๋ยวตอนประมาณหกโมงเย็นก็จะได้มาลองสู้กันว่าเป็นไงโอเคทีนี้มาดูรางวัลกันครับรางวัลจะแบ่งเป็นรางวัลส่วนตัวก็คือเวลาเราทำคะแนนอะไรได้เยอะๆนะครับมันก็จะมีรางวัลตามนี้เลยของดีนะในการ์ดทองไว้สำหรับไปแลกของนะครับแล้วก็รางวัลกิลถ้ากิลใครได้ที่เยอะๆเนี่ยก็จะได้รางวัลเยอะขึ้นเพชรนี่อย่างหนาแล้วก็มีตั๋วสีเทาให้ด้วยไว้สำหรับแลกรอซูเปอร์ดอยดักชายนะครับอ่ะกิจกรรมเป็นประมาณแบบนี้เดี๋ยวหกโมงเย็นพี่จะไลฟ์สดอีกทีนึงในการตียานว่าเป็นแบบไหนนะเรามาดูครับแพ็คที่จะต้องเสียเพชรเสียเงินนะเราสามารถซื้อใช้เงินเนี่ยเติมกระสุนในตั๋วม่วงได้ฮะมาดูของรางวัลแต่ละแพ็คนะครับหรือว่าใช้เงินแก้ปัญหาเนี่ยก็ซื้อไปเลย โอ้โหให้เยอะจังให้เพชรอย่างเยอะเอาไปแลกอีกทีนึงนะครับแต่สิ่งที่ว้าวจัดก็คืออันนี้ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพชรครับของรางวัลก็คือเศษดักชายหินฮีโร่และอาวุธสามดาวนี่เกมแจกขนาดนี้จริงๆหรือพี่เคยบ่นว่ามันไม่เก่งเพราะมันไม่มีอาวุธสามดาวมันแจกซะเลยครับนั่นคุ้มมากๆครับแพ็คนี้เราก็ต้องเสียเพชรซื้อซึ่งมีเวลาซื้อจนกว่ากิจกรรมมันจะไปแหละก็คือสิบสี่วันนับถอยหลังนี้นะสรุปอีกครั้งหนึ่งของรางวัลที่เราต้องเน้นเนี่ยรู้แล้วใช่ไหมว่าตั๋วเทาเราหาจากไหนได้บ้างไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับเรามีโอกาสทำได้ครับซูเปอร์ดอย SSR บวกพี่ทำได้เลยนะเอาจริงตอนนี้ทำได้เลยอะทำดีไหมเออเรากดไปเรื่อยเรามันสายปาร์ตี้อยู่แล้วครับร่วมปาร์ตี้รัวๆเลยวันหนึ่งเขาได้ยี่สิบปาร์ตี้ก็เท่ากับวันหนึ่งได้ สองพัน ตั๋วนะจัดไปนี่แบบเบิ่มๆคือใครจัดพี่เขารัวหมดแต่เพชรก็จะเสียเยอะหน่อยเสียประมาณ หนึ่งพัน เพชรต่อวันสามารถเสียได้นะยอมกันได้นะเพื่อซูเปอร์ดอยดักชาย SSR บวกครับกดไปดินะอย่างนี้ก็ประมาณสามวันก็ได้นะกดอย่างนี้ประมาณสามวันครับจัดไปกัดกดให้สุดเลยพี่ยังไม่เห็นปาร์ตี้อันใหญ่ที่เขาว่ามาเลยอ่ะพี่กลัวพี่กดครบโควต้าแล้วพอปาร์ตี้อันใหญ่มาแล้วพี่ไม่ได้เออเออเดี๋ยวรอปาร์ตี้อันใหญ่ก่อนได้ไหมเหลือไว้สักอันนึงแล้วกันเผื่อเสียเต้นะครับจัดปาร์ตี้อันใหญ่อ่ะเหลือไว้สักหนึ่งครับตอนเนี้ยเรามีตั๋วเทาเท่าไหร่แล้ว สองพัน ตั๋วเทาเห็นไหมไม่ยากครับประมาณสามวันนั่นก็ได้แล้วซูเปอร์ดอยดักชายกิจกรรมประมาณแบบนี้แล้วก็อย่าลืมเอ่อดูกันด้วยในตั๋วทองเรามีหนึ่งร้อยแล้วการอัพดาวดิครับรออะไรอะการอัพดาวแต่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนขอลองยิงยานเย็นนี้ก่อนว่าทิศทางของเซิร์ฟเวอร์ของไอ้ป่องม่วงเป็นยังไงอ่ะขอให้กลุ่มฟูบุกี้ทุกคนเล่นกันด้วยนะมาตั้งทีมรับไว้แล้วก็หกโมงเย็นไปยิงยานกันรู้เรื่องเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับที่เราจะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันวันนี้เป็นคลิปของวันที่เจ็ดหรือว่าเมื่อวานนี้นะคนดู ห้ พันร้อยคนขอบคุณมากเลยฮะทรงผมที่เปลี่ยนไปไหมนะไปตัดผมมานะเมื่อวานผมยังฟูฟ่องอยู่เลยมีคนคอมเมนต์หกสิบคนมาพูดคุยกันมาเอาอุปกรณ์มาอัพสามดาวอัศวิน SSR หรือว่าวัคซีนแมนร่างสองดีครับวัคซีนแมนร่างสองเถื่อนจัดนะยังพอเล่นได้ยังแบกทีมได้นิดหน่อยถ้าเลือกตัว SSR ไม่แน่ใจว่าอัศวินที่เป็นตัวคอลสามารถใช้ในทีมได้ไหมไม่ได้ อัศวินก็คือมันจะได้ตัวเดียวในทีมนี่คือข้อเสียเลยล่ะผมสุ่มตู้วัคซีนแมนร่างสองแต่ผมได้ร่างหนึ่งผมเศร้าเลยเซิร์ฟเวอร์จีนแจกอาวุธเฉพาะอัศวินจากคน UR สองอันโอ้แจกเยอะเกินจีนน่ะนะครับกระป๋องม่วงไว้ทำอะไรครับกระป๋องม่วงไว้ลงกิจกรรมอย่างวันนี้ไงยิงยาน ผมมีหินฮีโร่ UR แปดลูกปีศาจสองลูกแต่ไม่มีลูกแก้วเลยมีแต่มีแต่ลูกแก้วโกเคสึ SSR บวกแต่ก่อนนะผมเล่นไม่เป็นผมไปกดบาคุโกให้เป็นร่างสองโคตรไก่ <laughs> กากจริง My Phone ไอ ดี ปีที่แล้วครับเห็นอัศวินกับกาโร่ UR ก็เลยกลับมาเล่นนะกาโร่ UR ไม่มาว่ะ มาเป็นบาคุโกเหมือนเดิมครับพี่ครับดักชาย SSR บวกกับด้วง SSR บวกควรเอาอะไรครับดักชาย SSR บวกเก่งกว่าเยอะฮะเป็นเป็นตัว SSR บวกที่เก่งที่สุดบอกแค่นี้ผมมี UR อัศวินผมควรไปทำอัศวิน SSR บวกแทนพี่ดำใช่ไหมครับอันเนี้ยพี่ยังตัดสินใจอยู่ว่าพี่ทำยังไงดี แต่ใจพี่ค่อนข้างไปที่พี่ดำเพราะพี่อยากเล่นเลยอ่ะถ้าอัศวิน SSR บวกมันเป็นแค่ support ของตัว UR นึกออกปะ เอาอัศวิน SSR บวกก็ไม่ได้เล่นทีมหลักอยู่ดีหวังประโยชน์คอได้แค่ทีมรอง status UR เพิ่มเยอะจริงแต่ยังไงอัศวินใครล้มก่อนก็แพ้ครับ meta นี้เอาพี่ดำบวกอาวุธยังดีกว่ามาช่วย sup ทีมหลักรองก็ได้มีโล่หนามสะท้อน buff เลือดม่วงแถมมีไม่ย่อท้ออีกแทงได้ยาวๆอืมอันนี้ความเห็นของยูมีเหตุผลมากเลยนะก็คิดแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ากลัวตัวเองเสียประโยชน์อ่ะเออคือพี่อยากฟังข้อดีของอัศวินขับเคลื่อน SSR บวกตอนนี้ อะไรที่ทำให้พี่เปลี่ยนใจได้บ้างนะคอมเมนต์มาหน่อยนะอืมตอนนี้ในหัวก็พี่ดำแหละ กิจบาคุโกมาตอนไหนครับมาวันนี้นะ พี่กี้ครับผมมีปัญหาเกี่ยวกับของเต็มครับไอแผนที่โลกหายนะบุกทุกๆหนึ่งชั่วโมงมันเต็มครับทำยังไงครับพี่เฮ้ยพี่ไม่เคยของเต็มว่ะ บิดก่อนตลอดนะน้องถามคอมเมนต์ดิคอมเมนต์ของเต็มคือยังไงวะ กิจกรรมบาคุโกจะมาไหมครับมาแล้วเนี่ยวันที่แปดนะครับได้ลูกแก้วโบรอสวันนี้วันที่อะไหรเนี่ย วันนี้วันที่แปดเนาะที่เซิร์ฟเวอร์เปิดเนาะเออได้ลูกแก้วโบรอสควรปั้นไหมครับปั้นได้นะถ้าเรามีลูกแก้วโบรอสเนี่ยปั้นได้มันมีตัวลด damage ให้แต่ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะเตือนไว้ก่อนตัวม่วงผมได้แค่อัศวินจากกล SSR ครับถ้าผมจะปั้นควรใส่ของกายภาพหรือว่า เอช พี ดี ใส่ของโจมตีดิอัศวินขับเคลื่อน กิจกรรมเอาออกยังครับเพิ่งกลับมาเล่นมันอยู่ไหมมาแล้ว เซิร์ฟเวอร์ใหม่ทันด้วง UR ไหมครับอืมไม่ทันนะอาจจะต้องอัดตั๋วดำสักนิดหน่อยผมถามหน่อยครับ SSR บวกของ King โหดไหมนะมันก็ boost ความไวอ่ะแต่มันก็ไม่ได้โหดเท่าซอมบี้แมนดีกว่า ทำไงให้ทันบอมอาทิตย์แรกครับสายฟรีโอ้ยสายฟรีทันอยู่แล้วตอนนี้กิจกรรมห้าปีแจกตั๋วแดงยับยับประมาณ สี่สิบห้าสิบ ใบ พี่ผมช้าสามวันสุ่มตั๋วม่วงไปสามสิบห้าไม่ได้ทองเลยจบละควรเล่นเกมทุกวันแล้วก็ควรเล่นวันแรกด้วยอันนี้คนแรกนะไม่ใช่นะ ราคาขึ้นแล้วหรือเปล่ากีกี้ตอนนี้น่าจะสิบเก้าบาทเอาเหรอ สิบแปดนะที่พี่เติมยังสิบแปดอยู่ พี่ครับด้วง UR กับกาโร่ UR ตัวไหนดีกว่ากันครับผมสายฟรีเอากาโร่ดีสุด เด็ก UR กลับมาตอนไหนครับยังไม่มีกำหนดเลยอะแต่น่าจะใกล้มาแล้วล่ะ ผมสุ่มตั๋วม่วงไปหนึ่งร้อยสามสิบใบในที่สุดผมก็ได้ราชาทะเลลึก SSR บวกดีใจกับผมหน่อยครับอิจฉาอยากได้ เซิร์ฟหกสี่เจ็ดจะทันพี่ดำไหมครับเอ่อยากอยู่เหมือนกันนะ กิจกรรมพี่ดำอีกกี่วันสิบสี่วันเหรอ เซิร์ฟเวอร์นั้นน่ะต้องรอเปิดเจ็ดวันก่อนหกสี่เจ็ดต้องรอเปิดเจ็ดวันงั้นมีเวลาเล่นน้อยมากครับ อาจจะทันแต่ไม่ไม่ทันของอย่างอื่น มีวิธีหาหินฮีโร่จากไหนได้บ้างครับเนี่ยตามที่บอกในคลิปอะพี่ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ ทำไปแล้วลองย้อนไปดูประมาณเจ็ดวันที่แล้ว ดักชายมันแจกก้อนเดียวครับเออแจกน้อย ทำไมของผมไม่ขึ้นพี่ดำเซิร์ฟเวอร์เราไม่ขึ้นครับเซิร์ฟเวอร์เราเปิดเอ่อเปิดแค่หกวันเมื่อวานเนี้ยวันนี้ครบแล้ว มาซะเช้าเลยนะนะรีบเดินทางมากรุงเทพไงแล้วคลิปนี้ก็อัดอยู่ที่กรุงเทพ ถ้ามันแจกพี่ดำนี่ผมโหลดเกมกลับมาแน่ยังไม่ได้ดูคลิปนะดูก่อน เกือบลึกกดป่องม่วง มันสุ่ม ยี่สิบถึงสองร้อยครับผมสุ่มได้สูงสุดแค่สามสิบพี่ก็อีกคนนึงไอ้ทำเค้กใช่ไหมโคตรเกรียน ไอ้ทำเค้กนี่อย่าแจกดีกว่านะพูดเบาๆหน่อย จี เอ็ม เครื่อง เดี๋ยวไม่ไม่ให้พี่ collab นะพี่ไม่ได้ collab เพราะบิดหรือเปล่า เซิร์ฟใหม่มาวันไหนเหรอพี่เซิร์ฟใหม่มาทุกวันเสาร์ตีห้า เพื่อนผมสุ่มได้ทองสองตัวแต่ได้ภูริกับวัคซีนร่างหนึ่งอะบิดไปยังเพื่อนเพื่อนไม่น่าจะอยู่แล้วตอนนี้ เซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับ ติดต่อแอดมินเว็บขั้นเทพยังไงครับเติมเครดิตเกือบชั่วโมงแล้วยังไม่เข้าเลยถ้าเติมเยอะเนี่ยมันจะต้องยืนยันตัวตนก่อนทักที่ Facebook นะของขั้นเทพได้เลยพิมพ์ไปขั้นเทพก็ขึ้นแล้วเอ่อผู้ติดตามเป็นแสนอะอันนั้นแหละดูไว้ได้นะ ไวจัดหกสี่ห้ายังไม่จบเลยเกริวนะเป็นไงล่ะอะทอเซอร์บอกแล้วให้มาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ยอมมา ด้วง SSR บวกยังเก่งไหมครับเป็นตัว sup ให้ตัว UR ประโยชน์ของมัน วันที่สามพี่มีเค้กพันห้าผมมีเก้าร้อยเจ็ดสิบคุ้มแล้วพี่ เซิร์ฟพี่พี่เติมไอ้นี่ไปไงไอ้แพ็คเค้กอะแพ็คเค้ก เซิร์ฟผมขายกระปุกออมร้อยสี่เก้านะพี่กดร้อยสี่เก้าไปแล้วไงมันก็เลยเปลี่ยนเป็นห้าร้อย อันนี้อะไรเขาแจก ไอ จี เหรอไออะไร in game การ sniper let me join your club อ๋อขอเข้าคลับเรา เซิร์ฟหกสี่เจ็ดมาตอนไหนครับหกสี่เจ็ดเปิดเสาร์นะครับเปิดวันนี้ละ กิจกรรมทำเค้กมันเป็นกิจกรรมหลอกผู้เล่นของรางวัลก็ไม่คุ้มไม่แนะนำให้สายฟรีหรือว่าเติมน้อยเล่นนะครับเพราะว่า quest แต่ละอย่างเนี่ยให้กล่องนมไม่คุ้มเลยให้น้อย คือนมมึงแพงขนาดนั้นเหรอของประหยัดขนาดนั้นเลยเหรอเห็นด้วยฮะแต่พี่ก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันเผื่อมันฟุกในของดีๆ พี่ครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยทันกระบองเหล็ก UR ไหมครับมีนะกระบองเหล็ก UR จะเป็นเอ่อขายตรงแพ็คขายตรงเริ่มต้นของทุกเซิร์ฟเวอร์เลย สองพันแปดร้อย ส่งกิจกรรมไอ้เค้กน่ะเหรอไม่ได้ฮะเกลืออย่างที่เม้นมนบอก หนูดองกระป๋องม่วงไว้ สามพันสี่ร้อย ได้แล้วค่ะวันนี้เอ้ยจัดไปดิแบบเบิ่มๆรัวๆนะไปยิงยานนะ ผมไม่ติด top ครับผมเล่นสายฟรีครับพี่แล้วผมต้องทำยังไงถึงจะได้เข้าเกียวพี่ครับนะสายฟรีเข้ายากนะครับเพราะว่าตอนนี้เขารุมาคัดคนเพื่อที่จะไป guild war กันถ้าไงก็ต่อแถวเข้าคิวมาก่อนแล้วกันผมว่าเล่นสายฟรีแต่อดใจไม่ไหวเติมแล้วมือลั่น พี่ครับตอนนี้วัคซีนมาร่างสองตัวต่อไปคืออะไรครับพูลีพิซเนอร์สนใจไหมครับเลดตัวแดง ในปีนี้ตัวละคร UR มีอะไรมาบ้างนะครับที่เหลือเหรอมี ราชาใต้ดินด้วงอาชูราโหมดพิกก๊อตแล้วก็ กาโร่กาโร่นี่ตัวแรงเลย เซิร์ฟเวอร์หกสี่เจ็ดเปิดวันไหนนะครับเปิดวันนี้นะ บิดละถึงมีวักร่างสองแต่ตั๋วม่วงได้ลูกแก้วซอมบี้แมนเฮ้ยก็เล่นได้นี่ boost ความไวอ่ะสองวันก็ได้แล้วพี่กระป๋องม่วงแค่พันสองเองแต่ยัดเพชรด้วย สูตรการคำนวณร้านขั้นเทพคืออะไรเหรอครับผมลืมอ่าเอาแพ็คที่เราไปซื้อเอาราคามันตั้งนะหารด้วยยี่สิบห้าคูณด้วยสิบแปด เหลือตอนนี้เถิดราคาขึ้นก็คูณด้วยสิบเก้าจะได้ราคาที่เติมกับขั้นเทพนะครับรู้เรื่อง